ในเมนูต้มแล้วพี่น้องต้มปลา เดือดแล้วพี่น้องเอาปลาลง ไอ้ผุนอู้หล่นเลยพี่น้องเคียง
Dance.
ไม่ครับเทปูนเลย
นะพี่น้องสดสดปลาต้ม เดี๋ยว สดกัน ยัง
ห้างหมูแดงย่างไรเลย
โอ้ย
แซ่บตัวละ
เพราะเป็นสด
แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่งห่อนเนาะ
ใช่นี่มึงนี่มันเลยไผ่ หัวมันนี่ ใช่ว่ามักกินแจ่มมันถึงได้เดี๋ยว โอ้เหมือนมักกินแจ่มปลาเหมือนมันมักกินแจ่มมัน
นั่งห่อน
โอ้ย สมอำลำดี อู้หน่วยตามันยังขายกัน มึงนี่มัน
มามา
ต้องพากินเขาดี
พี่น่าเก็บมาล้างแล้ว
ต้องพากินเขาดีเลยเนาะ
เอียงก่อนไป เอียงก่อน
หมูหมาเหี่ยวมากแล้ว
เดี๋ยวกินหางปลา หางปลาเขาว่ากินมันลอยน้ำจริงแม่นดิ เดี๋ยวพาเจอลอยน้ำจริง
พี่พุ่มอยู่ไหนวะพี่บัว
แรงเหรอ
ยับเข้ามาแต่
เจ็ดเอ้า
มาแล้วนะต้มปลาให้หมอ
ต้มปลา
ให้ กินเลี้ยง
ได้ละก้อยป่า
นี่เดี๋ยว
นี่เลยก้อยมากิน
ได้ละไข่บัวแดง
มากินลงมือเองดิ
เนี่ยเพลงอยู่
เดี๋ยวหา
อ๋อก้อยสุกว่ะ
มันแสบเลย
ปลามันไม่ประกาศปล่อยดิบ
ฮะ
จัดไปจัดไปจัดไป
น้ำปลาเนี่ย
น้
น้ำปลาใส่ข้าวเจ้า
ำไข่
ไข่มันก็
ก็เห็น
แตกหมดตัว
คุณเอาไปให้ตามให้ไปก่อน
เอ้าพ่อมาแตะ
นั่นแม่งไข่มันหมดอ่ะ
ไหน
เออ เออให้มัน
เอาไข่ใส่ในข้าวเจ้าไม่ต้อง
นี่เดี๋ยวเอาไข่มันมาต้ม นี่ก็เอาไปหมก
เอ้า ไผ
เอาหรอมั้งบ่ได้เอาหรอ
เป็นไหนเดี๋ยวบอกกันน่ะ แซ่บบ่ สดไปแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เกียดแซ่บบ่
แซ่บอยู่
ต้มส้มหั่นแซ่บอยู่หั่น
มันก็มีน้ำ
บ่แซ่บไหนกูเป็นผู้ชิมเองเนาะ นักชูรสเนี่ย เอ้ยกินกับหยังแต่
มันอยู่นี่ล่ะ
แซ่บอยู่ว่า เอาทาอยู่ อันนี้ลาบ ก้อย ก้อยลาบ ปลาหยังไผเขาเอิ้นปลาหยัง
จักแล้ว
เอ้าคือวางซั่นเนาะ กินมาหลายมื้อแล้วบ่ยังคันฮู้ชื่อปลาอยู่เว้ย
ปลาตัวเดียวกันบ่
เออ ปลาหยังวะ
ปลาแม่
บ่ใช่แล้ว ปลาแม่ตัวนี้ปลานี้
ปลาแม่เด้อ
บ่แม่น
ปลาไหน
ปลานาปลา
ปลาอีสุกบ่ ปลา
จักปลาหยังวะ คือปลา โอ้ย แต่ว่าแซ่บ มัน
ปลาขาวบ่
เว้ย ปลาขาวบ้านมึงติ ตัวนี้ปลานี่
ว่ามันเหมือนว่าสิซื้อมาเพียงมันยัง
แต่ว่ามันแบบสะใจเลยพี่น้อง
ว่าตรงนี้ตอน
บ่ ไม่เนี่ย แม่นหาหยังเนี่ย หาไอ้
บางทีมันถ่ายรูปไว้นะ
หากินบางหัวนี่เนี่ย
เอ้ย ก็มีตอนต่อ
กระดูกนี่ ฮะ
เอาน้ำมาช่วย
หนังน่ะมัน
ปลาจ้าขนมนะ
ปวดหัวเนี่ย
บักนั่นถึงพันเนาะ
พี่อยากว่ามันสิมาซอยพวกไปเอกเลย
อิหยังมันวะนี่
อยู่ในหัวมันน่ะ
น้ำปั๊บๆเนาะ อิหยังมันวะ
มันดิบนี่แซ่บอยู่ แซ่บป่ะ
บ้า
ว่าตรงนี้กินดีบ่ได้
โอ้โหอยู่
ได้อยู่ แต่ว่าย่านมันคาว หม่องหัวมันแซ่บบ่ ไป
สงกรานต์เมือบ้านเอากิน
เบิ่งกัน
ฮะ อยู่กับไผอ่ะ กินหาของกินเองเด้อ
หาผู้สาวมาห้องนะ
เฮ้ย ผู้สาวไหน
เติม เติม เติมพี่น้อง เติม เติม เติมเติมเติม
ในท้องมัน
กำลังแซ่บ อืม
บ่ธรรมดาเด้
นี่ครับ เต็มหม้อ
เอาน้ำหลายๆไปพากันมากินน้ำพากันมากินน้ำ
เบิดแล้วไปที่แรกเบิดแล้วอันนี้เติม น้ำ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 
ใครใคร
สดสดสด โอ้ยนี่นะเต็มหมดอันนี้เบิ้ลนี่
อีนี่บ่พอใจ
เติมเติมเติม มีเติมมีเติม มันหลาย
ตอนนั้นไม่กินผมก็บอกกับเขานี่
มา เออ
โอ้
มาเนาะมามามา เอา เติมเรียบร้อยแล้วโอ้ยเอาลงไป
เนื้อเต็มไม่เป
อะไรเงี้ย เอาไผ่เติมมาไปเติมไป เอาหยังแต่
นี่เนื้อมันไทยก้อนเนื้อมัน
เอาหยัง
เอาเนื้อมันจังหน่อย
เอาเนี่ยเห็นปะ อุ่นไข่
ไข่มันตัวไหน
เอา
โอ้เส้นผม
เอาบ่อไข่บ่
เส้นผมมันจะเป็นหยังเอา
คุณเอาไข่ให้บอกไข่
กินไข่กัน
พอแล้ว
มัน ไข่
เอาให้มันต้มมันสีก็แล้วยัง
มาเป็นมุก
อืม
ย่างหลายตู้เย็น
อืม
ต้มแบบนี้อยู่วะ
ตู้เย็น
เรื่องปลาคอน
สุดยอดเนี่ย กินร้อนๆนี่โอ้ ทั้งมันทั้งนี่แซ่บ มันหอดไข่ อืม แซ่บดีป่ะ
บางนี่หรอก บางคนนี่ตลก โคตรตลก ระเบิด
สดน้ำร้อนๆนี่เข้าท่า
ไม่กูหอมหน่อย
เอาหยังมาจ้ะ
แสบมือ
ฮะ
บักพริก
ก็หยัง
ตำบักพริกหั่นบักพริกหลายออกหน่อย ของหวานที่ไข่
โอเคเดี๋ยวไปน้องเดี๋ยวกินต่อ
พี่แม่เนื้อแม่แม่ไผ่